สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำยำปูม้าดองนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ พอดีได้ปูม้าสดๆจากชาวประมงมานะคะ เขาเพิ่งเอาขึ้นจากทะเลมา เราจะเอามาดองนะคะ ปูม้าเราต้องทำความสะอาดให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาดองค่ะ น้ำดองของปูม้าเราต้มเองนะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอาน้ำดองมาให้ดูนะคะ ว่าทำยังไง เราดองเสร็จแล้วเราเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ 4-5 ชั่วโมง เสร็จแล้วเราค่อยเอามายำค่ะ พอแช่ตู้เย็นได้ที่แล้วนะคะ ก็เอาปูม้าออกมาใส่ถาดค่ะ เพื่อเราที่เราจะมาทำมายำแล้วนะคะ โรยด้วยพริกซอยค่ะ ความเผ็ดของพริกแล้วแต่นะคะ ใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็ใส่ได้ตามสบายเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกระเทียมสับนะคะ สับหยาบๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะเป็นน้ำยำนะคะ น้ำยำนี่เราใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใครชอบรสแบบไหนปรุงได้เลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด เททุกอย่างรวมกันแล้วก็คลุกๆค่ะทีนี้ รับรองว่าอร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำปูม้าดองนะคะ
อืมอร่อย
ไปลงมือทานกันค่ะ
แจ็คผสมกับ สมินอฟ
ทานคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆสักอย่างสองอย่าง รับรองฟินค่ะ เนื้อปูม้าหวานๆแน่นๆ อร่อยมากค่ะ แซ่บมากค่ะ กินแบบไม่เหลืออะไรเลย